สาวโวยร้านดังทำแกงเขียวหวานหกใส่รองเท้าหรูค่าซัก 3,500 ขอจ่ายแค่1,000
ครับ
เดียวอ้างเด็กเสิร์ฟจนแล้วก็รีบส่งอาหารพัง
อือฮึ
นะครับก็มีผู้ทำเอาคนรักของแบรนด์เนมถึงกับกุมขมับเสียงแตก หลังผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งออกมาแฉประสบการณ์สุดเซ็งนะหลังไปทานอาหารที่ร้านทรงเรือนไทยย่านเจริญนครร้านหนึ่งครับแต่กลับต้องเสียรองเท้าคู่โปรดราคาเกือบ 20,000 บาท
ครับ
เพราะว่าทางร้านทำแกงเขียวหวานหกใส่จานเละเลยแต่กลับปัดความรับผิดชอบด้วยเงินเพียง 1,000 บาทผู้เสียหายเปิดใจกับสื่อมวลชนว่าตนแล้วก็แฟนหนุ่มเนี่ยไปทานอาหารที่ร้านดังกล่าวซึ่งมีกฎให้ถอดรองเท้าไว้ด้านหน้า
อือฮึ
โดยวางไว้จุดเดียวกันกับลูกค้าคนอื่น
อืม
ระหว่างนั่งรออาหารเนี่ยจู่ๆก็ได้ยินเสียงของแตกดังสนั่นเลย
โพล
เพลง
ถูกต้องนี่รอชื่อพ่อผมไง
โอ้ยโทษฮะ
ฮะ
บุงระวังโดนนะ
ครับพี่ขอโทษครับพี่
ทำไมหรอ
ฮะ
นะฮะ
เพลงเหรอ
อ่ะครับผม
ครับ ก่อนจะพบ
พ่อยังชื่อเพลงเหรอ
ใช่ครับคนจีน
หรอ
ใช่ครับผม
ผู้ชื่อเก๋มาก
จริงเหรอ
ใช่
ก่อนจะพบกับภาพบาดตาบาดใจคือแกงเขียวหวานหกกระจายเต็มพื้น
ให้เยเพลง ปึ้ง
แล้วก็เละ
เพลง
ลงพื้นรองเท้าแบรนด์ดังรุ่นหายากของแฟนหนุ่มนะครับซึ่งปัจจุบันราคา resale พุ่งไปกว่า 20,000 นะ
อุบอิบก่อนนะมาตูมันคือรองเท้ายี่ห้อ
คือ ไม่
นิเกะ
คือรองเท้า
มันคือไนกี้
sportswear
อันนี้ไนกี้เหรอ
ใน มันคือไนกี้ปกติแต่ไป
เอ็กกับอะไรอ่ะ
X กับ Jack Mills
อ๋อไม่ใช่นิเกะเหรอ
อ๋อ
ไม่ใช่นิเก้ไนกี้
อ๋อไนกี้เหรอ
นี่แค่
นิเก้ราคาขายประมาณ 6,000
อืม
แต่ราคา
ตูมซื้อ resale 30,000
ใช่ใช่
โอ้โห เคยโง่มาแล้ว
คือเขาทำออกมาน้อย
ไนกี้อ่ะเขาจะ X กับแบรนด์ high-end เยอะซึ่ง
เออ
ใช่
Jack Mills อะครับ มันเป็นแบรนด์เนี่ยพี่ชาวพี่บุ๊คเคยเห็นป่ะ Jack Mills อะที่เป็นกระเป๋าเล็กๆ ที่ไม่รู้จะใส่อะไรได้ห้อยคอเล
เออเออเอ็อ
กๆนั่นน่ะแบรนด์เริ่มมาไอ้กระเป๋าเล็กๆอันเนี้ยเท่าเนี้ยกระเป๋าเขาประมาณเท่าเนี้ย
อ่า
คือยังไม่เข้าใจอ่ะใส่กุญแจรถจะไม่ได้เลยแก
กระเป๋า ไม่ได้แต่ว่ามันเป็นแบบดีไซน์ของเขาเนี่ย Jack Mills อะกระเป๋าใบเนี้ยก็คือ
อืม
25,000 สตาร์ทแล้ว
อืม
อ๋อ
เพราะว่าเขาเป็นแบรนด์แบบแบรนด์ global อะแบรนด์ระดับแบบ high-end นะครับ
โอเค
พอมา X กับไนกี้อ่ะเป็นไปได้ที่รองเท้าคู่นี้มีมูลค่าถึง 20,000
ครับผม
เป็นไปได้เป็นไปได้
โอเค เราไปกันต่อครับ
ซึ่งทางร้านก็เจรจากับทางลูกค้าไม่ลงตัวนะด้วยความที่เป็นรองเท้าผ้าใบ รองเท้าผ้าแล้วก็คาบแกงมันฝังแน่นฮะ
ผมเป็นแกงกะทิไง
เครื่องแกงอะ
มันเป็นผ้าใบแบบผ้าใบขาวอ่ะโอ้โห
แล้วรองเท้าสีขาวอ่ะ
ไม่ออกแน่นอน เพราะมันเป็นน้ำ
มันฝังแน่นน่ะ
ไม่ใช่พี่ชาวมันเป็นผ้าล่มหมายถึงว่าผ้าเป็นแบบเป็นผ้าแบบ
ใช่ ทำความสะอาดยากไง
ทำความสะอาดยากหนึ่งสองไอ้น้ำแกงเขียวหวานนะสิ่งที่มันกระโดนนะ
มันเหลืองอ่ะ
มันไม่ใช่ น้ำแกงเว้ยแต่มันคือพริกเขียวหวานอะ
อืม
พริกแกงอ่ะ
ที่ไป
มันคือเครื่องเทศอ่ะ
ซึ่งเคยเห็นนะว่ามันจะมีตัวน้ำยาต่างประเทศอะที่ฉีดไว้แล้วสามารถลอกมันออกมาได้เลยอะเหมือน
อืม
แต่ต้องส่งสปาเท่านั้นแต่บอกก่อนนะส่งสปายังไงสภาพออกมาก็จะไม่เหมือนมือหนึ่ง
ต้องส่งสปาร้าน
นี่ไงเจ้าของเขาก็นำส่งร้านสปานะ
แล้ว
รองเท้าแบรนด์เนมโดยมีค่าใช้จ่ายที่ร้านสปาคิด 3,500 การันตีว่าออกแค่
อืม
80% เท่านั้น
อืม
อืม
นะครับเมื่อส่งบิลไปเรียกเก็บทางร้านเนี่ยกลับมองว่าราคาเนี่ยสูงเกินไป
ฮะ
เป็นการมัดมือชกแล้วก็ตั้งคำถามว่าทำไมไม่ไปร้านซักรองเท้าทั่วไปในราคา199 บาทตามที่ร้านส่งลิงก์ไปให้
ไม่ได้สิเพราะนี่รองเท้าแบรนด์เนม
อืม
ถูกต้อง
ร้านทั่วไปเขาไม่ได้ซักแบรนด์เนม
คือร้านกับคนที่เสียหายเนี่ยคิดคนละอย่างละ
อืม
นะครับโดยเฉพาะการไปทำความสะอาด
อืม
นะครับร้านบอกไป199ก็ได้เนี่ยพี่ส่งลิงก์ไปให้แล้วส่วนคนที่เป็นเจ้าของบอกหนูติดต่อร้านสปาแล้วเขาคิดค่าใช้จ่ายมา
อืม
ครับ
3,500 นะครับสุดท้ายเจ้าของร้านเนี่ยยื่นคำขาดพี่จ่ายไม่ไหว
อืม
จ่ายไหวแค่1,000 เดียวหากไม่เอาเนี่ยก็หนูก็ไปฟ้องเอาแล้วกัน
อ่าฮะ
นะฮะจบไม่สวยนะฮะ นะครับเมื่อตกลงกันไม่ได้ทั้งสองฝ่ายจึงไปไกล่เกลี่ยที่สถานีตำรวจวันที่4 มกราคมซึ่งทางร้านเนี่ยได้อ้างเหตุผลว่าที่ทำให้ตำรวจถึงกับมึนงง
อืม
โดย1ยกที่1เนี่ยอ้างว่าเด็กเสิร์ฟเป็นคนทำค่าแรงวันละ300ไม่มีปัญญาจ่ายแม้ผู้เสียหายเสนอให้ผ่อนก็ไม่ยอม
อืม
นี่เขาอ้างมานะฮะ
อืม
อือฮึ
2 ก็คือเจ้าของร้านเนี่ยเปลี่ยนคำพูดว่าไม่ใช่พนักงานแค่เป็นลิฟต์ส่งอาหารเกี่ยว
อืม
อ้าว
กับกิ่งไม้จนแกงหก
อ้าว
อันนี้ไปอีกเรื่องละ
นี่ยกสองนะ
ถูกต้อง
อือฮึ
นะครับเขาบอกว่าสรุปสุดท้ายยอมรับว่าเป็นอุบัติเหตุจากลิฟต์ของร้านเราเอง
อ้าวยังไงเจ้าของร้าน
อ่ะเอา สามข้อนี้เลยนะขอแสดงความคิดเห็นในมุมตัวเองเลยนะ เด็กเสิร์ฟเป็นคนทำค่าแรงวันละ300ไม่มีปัญญาจ่าย ก็คือคุณก็ต้องรับผิดชอบเพราะคุณเป็นเจ้าของร้าน
เออ
ใช่
สองเจ้าของร้านเปลี่ยนว่าไม่ใช่เด็กเสิร์ฟแล้วเป็นลิฟต์ส่งอาหารที่เกี่ยวกับกิ่งไม้
เออ
ก็ต้องรับผิดชอบเพราะเป็นลิฟต์ส่งอาหารตัวเอง
เหตุเกิดที่ร้านคุณเนี่ย
แล้วเขาก็มาย้ำเนี่ยอันสุดท้ายว่าสรุปคือเป็นอุบัติเหตุจากลิฟต์ส่งอาหาร
สุดท้ายแล้วมันเกิดในร้านของคุณนี่คือคุณต้องรับผิดชอบลูกค้าสิ
อืม
ถูกไหมนอกจากไม่ยอมจ่ายค่าเสียหายตามความจริงแล้วไม่พอนะครับทางร้านยังขู่ผู้เสียหายด้วยบอกว่าจะฟ้องกลับ ด้วยพรบคอมพิวเตอร์ฐานทำให้ร้านเสื่อมเสียชื่อเสียงด้วยป่ะ